ยิป ยิปโซสวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องยิปโซก็ตื่นแต่เช้าเลยนะคะ อาบน้ำแต่งตัว วันนี้เรามีเสื้อทีมกันด้วย เป็นเสื้อสีเทา ซื้อจากร้านน้าแอนน้าสิงโตนะคะ ที่นานาพันธ์ วันนี้เราก็จะเก็บของออกจากที่พักในคืนแรกนะคะ แล้วเราก็จะเตรียมตัวข้ามไปเวียงจันทน์กัน เมื่อคืนก็นอนหลับกันสบายนะคะ พี่นโมให้น้องถือกระเป๋าหนักมาก หนักไหมคะพี่ยิปโซ
นิดหน่อยค่ะ
มันหนักจริงๆนะลูกเนาะ อ่ะตอนนี้เราถึงหนองคายแล้วนะคะ
ใช
กำลังเก็บของออกจากรถและเอารถไปฝากไว้นะคะ
่ ถั่วต้ม
โชคดีมากเลยอ่ะตอนนี้เราถึงหน้าด่านแล้วค่ะ
ใช่ ถั่วต้ม
หน้าด่านเรากำลังจะเข้าไปตรวจ
ถั่วต้ม
พาสปอร์ตนะคะ
ถั่วต้มค่ะ ถั่วต้มค่ะ
ถั่วต้มอยากกินใช่ไหมคะ นี่คือโฉมหน้ารถเมล์ที่เราจะนั่งข้ามไปที่เวียงจันทน์นะคะ
<laughs> ถั่วต้มค่ะ
ซึ่งเป็นรถที่ไม่มีแอร์นะคะ เป็นครั้งแรกที่น้องยิปโซจะได้นั่งรถเมล์
ที่ไม่มีแอร์
วันนี้อากาศเป็นยังไงคะยิปโซ
ร้อนที่สุดในโลกเท่าที่หนูเคยอยู่มาเลยค่ะ
ร้อนมาก และทีนี้คนก็เยอะมากด้วย
ถั่วต้มค่ะ
ตอนนี้นะคะ คนเยอะมาก ตอนนี้เรารอ รอเจ้าหน้าที่เขาไปทำพาสปอร์ตให้ โอ้ทำ boarding pass ให้พี่นโม พอดีพาสปอร์ตของพี่นโมมีอายุไม่ถึงหกเดือน ก็เลยทำไม่ได้ ก็เลยต้องทำเป็น boarding pass ผ่านหนึ่งวันข้ามไปนะคะ คืออยู่ได้สามวัน
ถั่วต้ม
แต่ข้ามไปเมืองอื่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นโปรแกรมที่เราวางไว้ว่าจะไปวังเวียงไปหลวงพระบางก็อยู่ได้แค่ในเวียงจันทน์นะคะ
ถั่วต้มค่ะ
หิวใช่ไหมคะ หิวถั่วต้มใช่ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ ถั่วต้มคือถูกต้อง
ร้อนไหมคะ ร้อนไหมคะเด็ก
ร้อนที่สุดในโลกในจักรวาลเลยค่ะ
ๆ โอ้โห ตอนนี้บริเวณหน้าด่าน คนก็เยอะ รถก็เยอะนะคะ เพราะว่าเป็นวันหยุดของประเทศไทยหลายวัน คนไทยแห่เที่ยวลาวเยอะมากนะคะ ก็ทักทายกัน เหมือนเที่ยวต่างจังหวัด ไม่เหมือนไปเที่ยวประเทศลาวหรือต่างประเทศเลย ตอนนี้รอ รอเขาทำ boarding pass มาให้ จ้างเขาไปทำ ร้อยห้าสิบบาทค่าทำ อยู่ได้สามวันห้ามข้ามเมือง ตอนนี้เด็กๆร้อนมาก แต่ต้องอดทน นี่เป็น เป็นความสนุกอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้ยังไม่สนุกจะสนุกก็ตอนที่ กลับบ้านแล้ว เล่าถึงความหลังถึงจะสนุกนะคะ ตอนนี้ไม่สนุก ไอ้ตัวเล็กเริ่มบ่นแล้วนะคะ
ก็มันร้อนมากจริงๆน่ะ
ตอนนี้ข้ามมาแล้วนะคะกำลังจะขึ้นรถเมล์ข้ามไปที่เวียงจันทน์กันนะคะ เด็กๆก็ผจญภัยกัน สนุกสนาน เดินเลยค่ะ เดินเลย ตอนนี้ข้ามมาถึงแล้วนะคะ ถึงเวียงจันทน์แล้วนะคะ เราก็จะหาเช่ารถ ไปส่งที่โรงแรมนะคะ ง่ายๆนะคะ ใครก็มาได้แต่คนเยอะอากาศร้อนนิดนึง
ไม่นิดนึงเลยอ่ะแม่
ตอนนี้แลกเงินกีบเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ซื้อซิมของลาวแล้วนะคะ รอรถมารับ ตอนนี้ก็รอรถนะคะ อ่า ตอนนี้เราขึ้นรถแล้ว
ถูกต้องค่ะ
เป็นรถ เป็นรถเหมือนรถประจำทาง แต่ว่าเราเหมานะคะ
ถั่วต้มค่ะ
เราก็มีเพื่อนร่วมทริปอยู่สองคนที่เขา มาจากกรุงเทพมาจอยทริปด้วยนะคะ สามแม่ลูกอินเวียงจันทน์ บ้านเมืองของเราก็น่าอยู่นะคะ ก็เวียงจันทน์มันก็เป็นเมือง เมืองหลวงของประเทศลาวนะคะ บ้านเรือนก็ใหญ่โต
ถูกต้มค่ะ <laughs>